กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Korat News Time ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้พูดกันไว้นะฮะตอนท้ายเบรกแรกเกี่ยวกับกรณีเมื่อวานนี้ทางโลกโซเชียลก็จะเห็นภาพน้องเจ้าสาวท่านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อา
มีการแพร่ภาพออกมาว่าเจ้าบ่าวไม่ได้มาตามนัดหมายนะคุณชนิดาภาวันนี้ครับมีความคืบหน้ากรณีวิวาห์ล่มนะฮะว่าที่เจ้าสาววัยสิบห้าปีเท่านั้นเองเกอร์เขาบอกว่ามีการรอเก้อนะครับเจ้าบ่าวเนี่ยล่องหนไม่ได้มางานล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเดินหน้าดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์ของเจ้าบ่าวท่านนี้นะครับและทางแพ่งให้ไปตกลงต่อกันในชั้นศาลครับ
อืม ค่ะ
จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อวิไลวันอยู่สำราญนะฮะได้โพสต์ภาพบนโซเชียลที่ปรากฏเป็นภาพพิธีแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของเจ้าสาวอยู่ที่หมู่สิบบ้านประคำตำบลสะพะอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาก็มีการสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทางฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกว่าตัวน้องผู้หญิงเนี่ยคบหาดูใจกับฝ่ายชายเนี่ยมาเจ็ดเดือน ฝ่ายชายมีการพูดให้ความหวังมาโดยตลอด พอจัดงานแต่งจริงๆเมื่อวานนี้นะฮะกลับไม่มาตามที่สัญญาเอาไว้
อืม
ปล่อยให้ตนนั้นต้องแบกรับปัญหาแล้วก็เกิดความอับอายเพียงฝ่ายเดียวครับก็ต้องแจ้งดำเนินอ่าต้องต้องดำเนินพิธีงานแต่งเพียงลำพังเพราะฝ่ายชายบอกว่าจะมางานแต่งอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกเศร้าเสียใจและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากยังไงก็จะไม่ขอกลับไปคบหากันอีกนะฮะอันนี้ทางน้องเจ้าสาวก็บอกแบบนั้นแล้วก็จะขอดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดตามที่ได้มีการเสนอข่าวไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปเกาะติดเรื่องนี้เลยนะคะไปที่บ้านของว่าที่เจ้าสาวอีกครั้งค่ะก็ไปพบกับนายสมอยู่สำราญอายุ
อืม
สี่สิบสาม ปีเป็นคุณพ่อของน้องว่าที่เจ้าสาวเนี่ยแหละ
อืม
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนแรกเนี่ยทางครอบครัวก็จะไกล่เกลี่ยกันแต่ทีเนี้ยหลายๆฝ่ายรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แนะนำมาบอกว่าจะต้องดำเนินคดีกับฝ่ายชายให้ถึงที่สุดค่ะส่วนหนี้งานแต่งก็มีการขอขยายเวลาการชำระชำระหนี้ออกไปก่อนเพราะว่าครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินที่จะนำไปใช้หนี้จริงๆ
อืม
ส่วนของที่ดินที่นำเอาไปจำนองไว้ก็ได้คุยกันกับเจ้าหนี้แล้วว่าถ้ามีเงินเมื่อไรตนก็จะรีบนำเงินไปใช้หนี้ให้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้แม้แต่เงินที่จะหาซื้อข้าวให้ลูกกินยังแทบจะไม่มี
อืม
ซึ่งทางเจ้าหนี้เขาก็เข้าใจแล้วก็รับรู้ถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยขยายเวลาชำระหนี้ในครั้งนี้ออกไปให้ค่ะ
ครับ นี่คือคุณพ่อนะฮะคุณพ่อเจ้าสาวเท่าที่ผมทราบมานี้รายได้ต่อวันนี้เขาก็น้อยมากๆอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เห็นว่ามีอาชีพรับจ้างแล้วก็เนี่ยฮะก็มีการจำนองที่ดินจำนองอะไรต่างๆมากมายนะทางเจ้าหนี้ก็เข้าใจนะรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมาดูในส่วนของเกี่ยวกับด้านกฎหมายกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะด้านพันตำรวจเอกสมชายคมพยัคฆ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระทองคำก็มีการเปิดเผยความคืบหน้าของคดีนะฮะว่ามีการแจ้งข้อหาข้อข้อกล่าวหานะฮะแก่นายธีรพัฒน์เข็มสันเทียว่าที่เจ้าบ่าวซึ่งมีอายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับอยู่ที่บ้านโนนสง่าตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ก็มีในส่วนของฐานกระทำชำเราพรากผู้เยาว์พาบุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าอายุกว่าสิบห้าปีไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารแน่นอนครับคดีนี้เนี่ยต้องแจ้งผู้ชมแบบนี้ว่าเป็นคดีอาญานะฮะยอมความไม่ได้
ค่ะ
ก็มีการต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนคดีทางแพ่งครับก็ต้องมีการให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการไปตกลงในชั้นศาลตอนนี้รอผลสอบปากคำของสหวิชาชีพและรอผลตรวจร่างกายฝ่ายหญิงจากทางแพทย์อยู่ครับแน่นอนเพราะว่าตอนนี้สหวิชาชีพต้องลงมาด้วยเนื่องจากน้องอายุสิบห้าปีเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนฝ่ายชายนะครับมารับทราบก็ข้อกล่าวหานะฮะก็มีการประกันตัวและปล่อยตัวออกไปไม่ได้ควบคุมตัวไว้ครับหลังจากนี้ก็ต้องรอผลตรวจร่างกายจากทางแพทย์จึงจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยเบื้องต้นครับสอบปากคำฝ่ายชายก็อ้างว่าตอนนี้เนี่ยทางตนเนี่ยยังไม่มีเงินแต่หากมีเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าจะขอแก้ตัวโดยกลับไปแต่งงานด้วยใหม่นะฮะขณะที่ฝ่ายหญิงบอกว่าตอนนี้เดือดเดือดร้อนอย่างหนักเลยฝ่ายชายไม่ยอมเข้าไปเจรจาให้ความช่วยเหลือทำให้ต้องแบกภาระเรื่องหนี้สินงานแต่งเพียงฝ่ายเดียวซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเงินไปไถ่ถอนที่ดินที่จำนองเอาไว้และยังไม่มีเงินไปใช้หนี้ที่หยิบยืมมาทำได้แค่ขอประนีประนอมกับเจ้าหนี้ไปก่อน
ค่ะ
อ่ะก็ต้องมารอดูเรื่องของความคืบหน้าจากคดีความนี้กันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
อา ใช่ค่ะ